สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ninew channel นะคะ วันนี้นิวจะพามาพูดถึงสาวเมียนมาสุดน่ารักคนนี้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เธอได้กลายเป็นเน็ตไอดอลของคนในประเทศเมียนมาไปแล้วค่ะ ซึ่งเธอได้รับการขนานนามว่า Burmese Angel นะคะ หรือว่านางฟ้าแห่งเมียนมานะคะ สำหรับเธอคนนี้เธอมีชื่อว่าคินเยติติน ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ เธอก็มีผลงานที่ให้แฟนคลับในประเทศเมียนมาได้ติดตามกันนะคะ ก็คือเป็นนางแบบและเป็นพรีเซนเตอร์ สินค้าบนอินเทอร์เน็ตและโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆในประเทศเมียนมานะคะ สำหรับสาวน้อยคนนี้นะคะ เธอเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลมีเดียของประเทศเมียนมา เนื่องจากมีเพจ Facebook ในประเทศเมียนมาได้นำเอารูปภาพของเธอนะคะ ซึ่งเป็นการแต่งกายด้วยเสื้อเมียนมาแบบสั้นนะคะ หรือเรียกว่าเสื้อเมียนมาสไตล์ crop top นะคะ ซึ่ง นุ่งคู่กับผ้าถุงของเมียนมานะคะ ซึ่งทำให้มีการโชว์เอวเล็กน้อยนะคะ จึงทำให้ผู้คนในประเทศเมียนมานะคะ ต่างแชร์รูปภาพของเธอเป็นอย่างมาก และล่าสุดนะคะ แอดมินเพจลุกเมียนมามองพม่าแบบพม่ามองนะคะ ได้ถือโอกาสนะคะ Exclusive Interview เป็นบทสัมภาษณ์ของเธอนะคะ จากสาวน้อยคินเยติตินนะคะ ซึ่งสาวน้อยนางแบบคนนี้นะคะ ก็ได้รับฉายาจากคนในโลกโซเชียลว่าเป็น Burmese Angel นะคะ ซึ่งจากที่แอดมินเพจ ลุกเมียนมามองพม่าแบบพม่ามองนะคะ ได้สัมภาษณ์เธอนั้น แอดมินได้สัมภาษณ์ว่าช่วยแนะนำตัวให้เรารู้จักหน่อยครับ เธอก็พูดว่าสวัสดีค่ะ ชื่อคินเยติติน ชื่อเล่นว่าเยตินะคะ เป็นเด็กย่างกุ้งนี่แหละค่ะ แอดมินถามว่าหน้าเด็กจังอายุเท่าไหร่แล้วครับ เธอตอบว่าใครเขาถามอายุกันคะพี่ให้พี่ๆเดาดีกว่าค่ะว่าอายุเท่าไหร่ แอดมินถามว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ เธอตอบว่าก็มีเป็นนางแบบและพรีเซนเตอร์สินค้าบนอินเทอร์เน็ต แอดมินถามว่าคิดอย่างไรที่ชาวเน็ตให้ฉายาว่า Burmese Angel เธอตอบว่าก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นนางฟ้าหรอกนะคะ แต่ก็ขอบคุณที่ เอฟ ซี ให้ชื่อที่น่ารักแก่เธอ แอดมินถามต่อว่าถ้ามีงานที่เมืองไทยน้องสนใจจะร่วมงานไหมครับ เธอตอบว่าเยติชอบเมืองไทยอาหารไทยนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานก็ยินดีมากเลยค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ สุดท้ายแอดมินถามว่าสุดท้ายมีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ชาวไทยไหมครับ เธอตอบว่าเยติก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ติดตามผลงานของเยติ ถ้ามีโอกาสหวังว่าเราคงมีโอกาสได้พบกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ซึ่งนี้นะคะก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่แอดมินเพจลุดเมียนมามองพม่าแบบพม่ามองนะคะ ได้สัมภาษณ์สาวน้อยคนนี้นะคะ เมื่อวานนี้เองค่ะที่เมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมานะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจลุกเมียนมามองพม่าแบบพม่ามองด้วยนะคะ